สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ สำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาร่วมมือวิงสแปนผลิตกำลังคนอาชีวะเข้าทำงานอุตสาหกรรมการบินค่ะ เรืออากาศโทสมพรปานดำรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากับบริษัทวิงสแปนเซอร์วิสเซสจำกัด โดยมีนายธนงชัยเจษฎารักษ์กรรมการผู้จัดการบริษัทวิงสแปนเซอร์วิสเซสจำกัด พร้อมด้วยนาวาอากาศตรีบัญชา ชุนสิทธิ ประธานอนุกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชน เพื่อผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษา กลุ่มอาชีพอุตสาหกรรมการบิน ร่วมเป็นสักขีพยาน เรืออากาศโทสมพรปานดำรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้เปิดเผยว่าสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศ.ร่วมกับบริษัทวิงสแปนเซอร์วิสเซสจำกัด ซึ่งเป็นธุรกิจจัดส่งบุคลากรระดับปฏิบัติการในทุกหน่วยงานของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เพื่อพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาสมรรถนะสูงเข้าทำงานในอุตสาหกรรมการบิน เช่น บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน และบริษัทในเครือ โดยจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีร่วมกัน ให้นักเรียนนักศึกษาอาชีวศึกษาเข้าฝึกปฏิบัติงานในสถานที่ปฏิบัติงานจริง เกิดความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนในการจัดการอาชีวศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนและการฝึกอบรมวิชาชีพและร่วมกันพัฒนาหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจการบิน ฝึกอบรมวิชาชีพในทุกระดับ ฝึกประสบการณ์วิชาชีพและการฝึกอบรมวิชาชีพแก่ครู บุคลากรอาชีวศึกษา นักเรียนและนักศึกษา ให้สอดคล้องกับความต้องการของสถานประกอบการ ตลอดจนเพิ่มขีดความสามารถในทุกมิติ และส่งเสริมให้ผู้สำเร็จการศึกษามีความรู้ ความสามารถ สอดคล้องกับธุรกิจการบิน และมีงานรองรับทันทีหลังจบการศึกษา โดยมีคณะอนุกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนเพื่อผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษา กลุ่มอาชีพอุตสาหกรรมการบิน เป็นส่วนสำคัญในการสนับสนุนการขยายเครือข่ายความร่วมมือกับเอกชน เพื่อผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษา ให้สอดคล้องกับความต้องการของสถานประกอบการ และพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาสมรรถนะสูง ในสาขาวิชาเกี่ยวข้องกับธุรกิจการบินเพื่อรองรับการเติบโตของอุตสาหกรรมการบินและพัฒนาประเทศ ด้านนายธนงชัย เจษฎารักษ์ กรรมการผู้จัดการบริษัทวิงสแปนเซอร์วิสเซสจำกัด กล่าวว่า บริษัทร่วมกับสอส.ในการผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาเพื่อรองรับธุรกิจการบิน โดยรับนักเรียนนักศึกษาของสถานศึกษาในสังกัดสอส.เข้าร่วมโครงการกับบริษัทอย่างต่อเนื่องตลอดปี และเข้าทำงานในสถานที่ปฏิบัติงานของบริษัท ซึ่งถือเป็นโอกาสและประสบการณ์ที่สำคัญของนักเรียนนักศึกษาอาชีวศึกษา สามารถต่อยอดไปยังโอกาสในการทำงานในอนาคต